กูมึงให้เมียว่า คำว่าข่อยและเจ้าให้ผัวเว้าอยู่ฝ่ายเดียว ขั้นเธอย่ามกินข้าวให้เมียแพงให้ผัวแพงกินก่อน นี่ ก็ต้องรู้เนาะ เพราะว่าครอบครัวบางครอบครัวนี่ถ้าเบิ่งวิเคราะห์เรื่องนี้ นาง มัตสีเนี่ย เป็นภรรยาที่ดี พระเวสสันดรก็เป็นสามีที่ดี สามีภรรยาในทางพุทธศาสนาเนี่ย มีอยู่ สี่ประเภทหนึ่ง ผัวผี เมียผี สอง ผัวผี เมียนางฟ้า สาม ผัวเทวดา เมียผี สี่ ผัวกับเทวดาเมียกับนางฟ้า อาวาตามบงนู่โยมปนมมือที่เว่าให้ฟังเมื่อกี้นี่เพื่อสิจำได้โยมสิเป็นครูใดเอาหนึ่งครูใด คือเสียงคอยแต่ละเนื้อ หนึ่ง ผัวยังก่อ เอาว่าพร้อมกันกับพระอาจารย์เด้อ หนึ่งผัวผีเมีย ผีจะมานั่งฟ้าจังใด ผัวผีเมียผี สอง ผัวผีเมีย นั่งฟ้า สาม ผัว เทวดาเมีย ผีหรือเมียปีศาจ สามสี่ผัวกับเทวดาเมียกับนางฟ้า พระเวสสันดรนี่เพิ่นได้ข้อที่สี่เด้ ฉะนั้นนี่ถ้าเฮาอยากเอาธรรมะเป็นตัวอย่าง ทานกันเนี่ยประกอบด้วย สองร้อยเก้าคาถาเนี่ย เน้นเรื่องทานทานก็มีหลายระดับเด้ หนึ่งให้แก่คนที่สูงกว่าเรียกว่าบูชาคุณ เฮาให้ไผก็ได้ที่สูงกว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เรียกว่าผู้สูงกว่าด้วยคุณ สอง ให้แก่คนที่เสมอกันเรียกว่าเกื้อกูลกัน เช่นเพื่อนพี่น้อง หรือญาติสนิทมิตรสหายที่จะสามารถช่วยเหลือกันได้เรียกว่าเกื้อกูลกัน สาม ให้แก่คนที่ต่ำกว่าเรียกว่าสงเคราะห์กัน เอาจำได้บ่เอาสามอย่างนี่ละหนึ่งให้แก่ไผ เออสูงกว่าเรียกว่า บูชาสอง เสมอกันเรียกว่า เกื้อกูลโอ้โยมนี่ตอบดีลงไปไปรับรางวัลเด้อ สาม ต่ำกว่าเรียกว่า สงเคราะห์เช่นคนตกยากลำบากเหมือนพระเวสสันดรเนี่ยท่านสงเคราะห์ตั้งแต่ประตูพระราชวังจนนู่นน่ะเดินมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าหิมพานต์นี่เพื่อนว่าเกื้อกูลมัด สงเคราะห์มัด เรียกว่าทานแล้วทานจะได้บุญมากเนี่ย มีอะไรบ้างเป็นเหตุเป็นปัจจัย ทานมีสามประเภทหนึ่ง ทาสทานเนี่ยให้ของที่ไม่ดีหรือของที่ดูแล้วตัวเองก็ไม่อยากจะใช้เรียกว่าเป็นทาสแห่งการให้ ผู้ให้เนี่ยจิตใจ อยากให้อยู่แต่ให้ของไม่ดีเรียกว่าเป็นทาสทาน สองสหายทาน ตัวเองใช้ยังไงกินยังไงอยู่ยังไงเวลาบริจาคเวลาทำบุญเวลาถวายทานก็เอาของที่ตัวเองใช้ตัวเองกินเหมือนกันกับตัวเองใช้นั่นแหละเรียกว่าสหายทานเหมือนกับให้เพื่อนรัก ประการสุดท้ายสามีทาน สามีทานเนี่ยบ่แม่นว่าท่านสามีนะ สามีทานคือ ให้ทานที่เป็นเจ้าแห่งทาน จิตใจเหนือประเสริฐตัวเองใช้ของไม่ดีแต่ว่าเวลาวะถวายถวายของดีถวายของเลิศถวายของประเสริฐเหมือนดังพระเวสสันดรได้บริจาคทานใหญ่ อย่างที่เราท่านทั้งหลายได้ฟังแล้วนั้น ฉะนั้นนี่แหละ แล้วสิ่งสำคัญคนที่จะถวายทานจะได้บุญมาก ก่อนแต่จะให้ก็มีใจดี ขณะให้ก็มีใจแช่มชื่น หลังจากให้ก็มีใจเบิกบานสามขณะเหล่านี้ทานจะมีอานิสงส์มากมีกุศลมาก เอาละทานังกันดังนิติตัง ทานกันประดับด้วยพระคาถาสองร้อยเก้าพระคาถา สิ้นสุดอรรถเนื้อความด้วยประการฉนี้แสดงธรรมมาก็สมสมัยได้เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
ที่จบลงไปแล้วนั้นเป็นการแสดงพระธรรมเทศนาของ